ครับผมก็นะครับ ส่งรถอีกแล้วนะครับสำหรับ คุณพ่อนะครับผมจังอยู่จังหวัดอุดรนะครับ ตำบลเชียงยืนนะครับอำเภอเมืองนะครับผมจังหวัดอุดรนะครับ คุณพ่อนิวัฒน์นะครับขอบคุณมากนะครับผมนะครับที่ไว้วางใจนะครับ ทีมงานช่างไฮรถไถน้อยนะครับผม นะครับ ที่ตั้ง ทีมงานที่อยู่ทีมงานก็นะครับ อำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ครับก็คันนี้นะครับก็มีมีคลาดนะครับผม กับผานนะครับผานหัวหมูนะครับ
เป็นหยังคืออยากให้อ้ายมันให้กบลงเอาใบ
คันนี้เป็น รุ่นใหม่นะครับผมปรับปรุงใหม่นะครับเหล็กหนากว่าเดิมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ ก็ ล้อนะครับเหล็กล้อก็ใหญ่นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมลูกค้านะครับ
รถไถน้อยค่ะ
ครับเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม มากับช่างออฟครับ สวัสดีครับ